เจริญสุขเจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้ฟังทุกท่าน วันนี้อาตมภาพก็ได้มาพบกับท่านผู้ฟังอีกเช่นเคยในรายการปาฐกถาธรรมทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนี้ สำหรับวันนี้อาตมภาพจักได้เสนอคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ว่าสุขาสังคสะสามัคคีแปลความว่า ความสามัคคีนำสุขมาให้ ตามพระพุทธดำรัสนี้ ความสามัคคีแห่งหมู่ณที่นี้ หมายความถึงความปรองดองสมานฉันท์ความพร้อมเพรียงกันแห่งหมู่คณะในการดำเนินชีวิต หรือในการกระทำกิจการงานโดยชอบธรรม ร่วมกัน ความสามัคคีแห่งหมู่คณะอย่างนี้แหละย่อมช่วยให้การดำเนินชีวิตหรือการประกอบกิจการงานได้ถึงความสำเร็จ ถึงความเจริญและสันติสุขได้เป็นอย่างดี ความสามัคคีปรองดองนั้นก็คือรู้จักประนีประนอมยอมกัน ไม่ทะเลาะวิวาทแก่งแย่งกันรู้จักตกลงกันด้วยไมตรีจิต ส่วนความสมานฉันท์นั้นก็คือความร่วมใจกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแห่งหมู่คณะ ในการดำเนินชีวิตหรือการกระทำกิจการงานโดยชอบธรรมร่วมกัน พระพุทธดำรัสว่าความสามัคคีแห่งหมู่นี้ พระพุทธองค์จึงทรงหมายถึงเฉพาะความสามัคคีแห่งหมู่ในการดำเนินชีวิตหรือการกระทำกิจการร่วมกันโดยชอบธรรมคือโดยความถูกต้องตามทำนองคลองธรรมถูกต้องตามกฎหมายของบ้านเมืองและขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีของสังคมเท่านั้นจึงจะยังประโยชน์สุขและได้ถึงความเจริญและสันติสุขอย่างแท้จริงได้ ญาติโยมสาธุชนคงจะพอสังเกตเห็นตัวอย่างหรือได้ยินได้ฟังข่าวของการแตกแยกสามัคคีในสังคม นับตั้งแต่สังคมย่อยได้แก่สังคมภายในครอบครัวสังคมในวงงานทุกระดับ ในองค์กรต่างๆตลอดไปจนถึงสังคมประเทศชาติ ว่าสังคมใดมีความสามัคคีปรองดองสมานฉันท์พร้อมเพรียงกันสังคมนั้นย่อมมีแต่ความเจริญและสันติสุข แต่ถ้าสังคมใดแตกแยกสามัคคีกันสังคมนั้นย่อมหาความเจริญและสันติสุขมิได้ ดังที่อาตมาภาพจะขอยกตัวอย่างสังคมแต่ละระดับที่แตกแยกสามัคคี เทียบกับสังคมที่มีความสามัคคีปรองดองกัน ว่ามีผลเช่นไรอะไรเป็นเหตุปัจจัย พอเป็นเครื่องเพิ่มพูนสติปัญญาบารมีแก่สาธุชนผู้ฟัง ผู้สนใจศึกษาสัมมาปฏิบัติตามสมควรแก่เวลาต่อไป ตัวอย่างครอบครัวใดที่สมาชิกในครอบครัวนั้นนับตั้งแต่พ่อบ้านแม่เรือนตลอดจนถึงลูกหลานและบุคคลอื่นๆที่อยู่ด้วยกันมีความรักใคร่ปรองดองกันปฏิบัติต่อกันด้วยดีคือด้วยความเอื้ออาทรต่อกันด้วยความเห็นอกเห็นใจกันเข้าใจกันและรู้จักโอนอ่อนผ่อนปรนเข้าหากันสมาชิกในครัวเรือนนั้นได้แก่พ่อบ้านแม่เรือนก็ย่อมมีกำลังใจประกอบสัมมาอาชีวะ ทำมาหาเลี้ยงชีพด้วยดีไม่ต้องวิตกกังวล ในปัญหาครอบครัวลูกหลานก็จะมีกำลังใจในการศึกษาเล่าเรียนและได้กลับมาช่วยเหลือพ่อแม่ทำงานตามสมควรแก่หน้าที่ แม้ผู้อยู่อาศัยด้วยก็มีกำลังใจปฏิบัติงานตามหน้าที่รับผิดชอบด้วยดีครอบครัวนั้นจึงย่อมมีแต่ความเจริญและสันติสุข ส่วนครอบครัวใดสมาชิกในครอบครัวนั้น มีแต่การทะเลาะเบาะแว้งไม่ปฏิบัติต่อกันด้วยดีคือไม่รู้จักเอื้อเฟื้อเห็นอกเห็นใจกัน ไม่พยายามทำความเข้าใจกันไม่รู้จักโอนอ่อนผ่อนปรนเข้าหากันหนักๆเข้าถึงครอบครัวแตกแยก สมาชิกในครัวเรือนนั้นก็ย่อมขาดกำลังใจในการประกอบการทำมาหาเลี้ยงชีพด้วยดี เพราะมีแต่ความวิตกกังวลใจในปัญหาครอบครัว และยิ่งทว่าถึงครอบครัวแตกแยกด้วยแล้วลูกหลานก็ยิ่งขาดความอบอุ่นขาดกำลังใจในการศึกษาเล่าเรียนบางรายหันไปคบหมู่สู่เพื่อนที่ชักนำไปในทางเสื่อมเสีย เช่นเที่ยวเตร่ตามห้างสรรพสินค้าหลงติดเพื่อนหลงติดแฟชั่นหลงแสงสีชอบเที่ยวเตร่ไปตามแหล่งบันเทิงเริงรมย์ต่างๆ ขาดความเอาใจใส่ในการศึกษาเล่าเรียนนำชีวิตไปสู่ความเสื่อมเสียตกต่ำถึงความล้มเหลวแห่งชีวิตและต้องประสบกับความทุกข์เดือดร้อนลงไปตามลำดับจนยากแก่การเยียวยาแก้ไข เมื่อสังคมครอบครัวเป็นเช่นนี้มากขึ้นก็กลายเป็นปัญหาใหญ่โตของสังคมโดยส่วนรวมมากยิ่งขึ้นดังที่ได้เห็นได้ยินได้ฟังข่าวทางสื่อมวลชนอย่างมากมายอยู่ในทุกวันนี้ สาเหตุที่สำคัญเป็นเหตุให้ครอบครัวแตกแยกนั้นก็มักได้แก่ความที่ พ่อบ้านแม่เรือนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายมักมากในกามคุณ ไม่สำรวมในกามจึงประพฤตินอกใจกัน ไม่ซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อกันจนอีกฝ่ายหนึ่งทนไม่ได้นี่อีกประการหนึ่ง ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายเป็นคนเจ้าอารมณ์มักมีโทสะแรงกล้าเห็นแก่ตัวจัดเอาแต่ใจตัวไม่รู้จักอดออมถนอมน้ำใจกัน บางรายถึงกับด่าทอตบตีกันจนเป็นเหตุให้อีกฝ่ายหนึ่งเอือมระอาและทนไม่ได้นี่ประการหนึ่ง และหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งขาดความรับผิดชอบในครอบครัว มักทอดทิ้งให้อีกฝ่ายหนึ่งต้องรับผิดชอบครอบครัวแต่ฝ่ายเดียวนี่อีกประการหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่ความเจริญทางเทคโนโลยีและทางวัตถุเจริญขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ขาดการพัฒนาทางด้านจิตใจทางด้านศีลธรรมให้มีประจำใจเหล่านี้เป็นเหตุให้ชายหญิงมักมีเพศสัมพันธ์กันโดยง่าย แต่ไร้จิตสำนึกรับผิดชอบในคู่ครองจึงแตกแยกและทอดทิ้งกันได้ง่าย และแม้บุตรที่เกิดมาเพราะพ่อแม่มีเพศสัมพันธ์กันอย่างง่ายดายนั้นก็มักถูกทอดทิ้งดังมีข่าวกันมากอยู่ในทุกวันนี้ ผู้ที่ต้องประสบความทุกข์เดือดร้อนที่สุดโดยมากก็คือฝ่ายหญิง และเด็กที่เกิดแต่การมีเพศสัมพันธ์กันง่ายๆของพ่อแม่เช่นนั้นเอง ยิ่งหญิงใดที่มักแสดงตนว่าเซ็กซี่หรือประสงค์ให้ใครๆเห็นว่าตนนั้นเซ็กซี่ มักหลงคารมคำชมว่าสวยเซ็กซี่เพียงไรหญิงเช่นนั้นนั่นแหละที่มักหลงดำเนินชีวิตไปด้วยความเสี่ยง ต่อความเสื่อมเสียอย่างยิ่ง และมักถึงความทุกข์เดือดร้อนได้อย่างง่ายดายที่สุดเหมือนแมลงเม่าบินเข้ากองไฟฉันใดฉันนั้น แม้แรกๆจะคิดด้วยมานะทิฏฐิว่า ฉันก็ไม่แคร์หาแฟนใหม่ก็ได้ แต่พึงทราบว่าสรีระหญิงนั้นเสื่อมโทรมเร็วกว่าชาย และถ้ายิ่งเปลี่ยนคู่นอนหรือยิ่งมีเพศสัมพันธ์บ่อยมากขึ้นเพียงไร ก็กลับจะเป็นคนด้อยค่า และถึงความไร้ค่าในสายตาของชายที่มีคุณค่าคือที่มีฐานะดีมีคุณธรรมดีที่ประสงค์จะมีภรรยาผู้ที่จะต้องมาเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจที่ดี ที่จะมาเป็นแม่บ้านที่ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่จะมาเป็นแม่ที่ดีของลูกมากเพียงนั้น เพราะเหตุนั้นความรู้จักนวลสงวนตัวแบบไทยพุทธโบราณคือความรู้จักมีสติยับยั้งชั่งใจไม่รีบผลีผลามชิงสุกก่อนห่าม พิจารณาเพื่อนหรือบุคคลที่หมายปองให้ดีให้มีความพร้อมที่จะครองเรือนอยู่ร่วมกันให้ดีซะก่อน ดังสุภาษิตโบราณท่านว่าดูช้างให้ดูหางดูนางให้ดูแม่แต่จะให้แน่ต้องดูถึงย่าถึงยายนั่น จึงยังเป็นมนต์ขลังอยู่มากสำหรับผู้ประสงค์ที่จะมีครอบครัวที่ร่มเย็นเป็นสุข เมื่ออยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วก็พึงปฏิบัติต่อกันด้วยดีคือด้วยความเป็นผู้มีศีลมีธรรม ได้แก่เป็นผู้มีความสันโดษในคู่ครองของตน มีความสำรวมในกามไม่มักมากในกามคุณไม่เกี่ยวข้องและหรือติดอยู่ในอบายมุขทั้งปวงมีความรับผิดชอบในครอบครัวของตนปฏิบัติต่อกันด้วยพรหมวิหารธรรม จะคิดจะพูดจะกระทำสิ่งใดๆ ก็คิดพูดทำด้วยเมตตาธรรมคือด้วยความปรารถนาดีต่อกันให้ครอบครัวอยู่ดีมีสุข รู้จักอดกลั้นต่ออนิถารมณ์คืออารมณ์ที่ไม่ดีงาม รู้จักอภัยให้แก่กันรู้จักเห็นอกเห็นใจกันและเข้าใจกันรู้จักทนุถนอมน้ำใจกันกล่าวโดยสรุปก็คือว่ารู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรานั่นเอง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัส ข้อควรปฏิบัติดีต่อกันระหว่างสามีภรรยามีปรากฏในสิงคาลสูตรดังนี้ ดูก่อนคฤหบดีบุตร ภรรยาผู้เป็นทิศเบื้องหลังอันสามีพึงบำรุงด้วยสถานห้า คือด้วยยกย่องว่าเป็นภรรยาหนึ่ง ด้วยไม่ดูหมิ่นหนึ่ง ด้วยไม่ประพฤตินอกใจหนึ่งด้วยมอบความเป็นใหญ่ให้หนึ่ง ด้วยให้เครื่องแต่งตัวหนึ่ง ดูก่อนคฤหบดีบุตร ภรรยาผู้เป็นทิศเบื้องหลังอันสามีพึงบำรุงด้วยสถานห้าเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์สามีด้วยสถานห้า คือจัดการงานดีหนึ่งสงเคราะห์คนข้างเคียงของสามีดีหนึ่งไม่ประพฤตินอกใจสามีหนึ่งรักษาทรัพย์ที่สามีทำมาหาได้หนึ่งขยันไม่เกียจคร้านในกิจการงานทั้งปวงหนึ่ง ดูก่อนคฤหบดีบุตรภรรยาผู้เป็นทิศเบื้องหลังอันสามีบำรุงด้วยสถานห้าเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์สามีด้วยสถานห้าเหล่านี้ ทิศเบื้องหลังนั้นชื่อว่าอันสามีปกปิดให้เกษมสำราญ ให้ไม่มีภัยด้วยประการฉนี้ ครอบครัวใดที่สมาชิกในครัวเรือนโดยเฉพาะอย่างยิ่งสามีภรรยาปฏิบัติต่อกันด้วยดีอย่างนี้ย่อมมีแต่ความสามัคคีปรองดองกัน อันนำชีวิตให้ถึงความเจริญและสันติสุขได้อย่างแน่นอนแท้จริง อีกตัวอย่างหนึ่งความสามัคคีในวงงาน หน่วยราชการหรือองค์กรใดที่ข้าราชการหรือสมาชิกองค์กรนั้นทุกระดับ มีความสมัครสมานสามัคคีปรองดองกันพร้อมเพรียงกันประกอบกิจการงานร่วมกันเป็นหมู่คณะ ที่เรียกว่าทีมเวิร์กโดยชอบธรรม คือประกอบกิจการงานร่วมกันและปฏิบัติต่อกันด้วยความถูกต้องตามกฎหมายและศีลธรรมไม่อิจฉาริษยาแก่งแย่งชิงดีกันไม่ขัดแข้งขัดขากันเป็นต้นและปฏิบัติถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีของสังคมหนึ่ง ด้วยความเหมาะสมกับกาลเวลาสังคมและสิ่งแวดล้อมหนึ่ง ด้วยความสุจริตใจคือมีความจริงใจต่อกันหนึ่ง และด้วยความยุติธรรมปราศจากอคติต่อกันหนึ่ง หน่วยงานหรือราชการนั้น หรือองค์กรนั้นก็ย่อมจะมีแต่ความเจริญและสันติสุข แต่ถ้าหน่วยงานราชการหรือองค์กรใดมีข้าราชการหรือพนักงานขององค์กรนั้น ไม่มีความสามัคคีปรองดองกันไม่พร้อมเพรียงกันในการประกอบกิจการงานเป็นหมู่คณะร่วมกันโดยชอบธรรม และไม่ปฏิบัติต่อกันโดยความถูกต้องตามทำนองคลองธรรม ด้วยความเหมาะสม ความบริสุทธิ์และยุติธรรมแล้ว ข้าราชการในหน่วยงานหรือพนักงานขององค์กรนั้น ก็ย่อมไม่สามารถจะประกอบกิจการงานให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีมีประสิทธิภาพสูงได้ อันหนึ่งการขาดความสามัคคีสมัครสมานกันระหว่างสังคมของคนในชาติ ที่รุนแรงขึ้นจนถึงขั้นก่อความไม่สงบ มีการเบียดเบียนชีวิตและทรัพย์สินถึงขั้นรบราฆ่าฟันกันในที่ต่างๆ เพราะกิเลสได้แก่ความเป็นมิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิดเป็นชอบมีความโลภจัด เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวเห็นแก่พวกพ้องหมู่เหล่าจัดและอิจฉาริษยากันโกรธพยาบาทอาฆาตจองเวรกันหลงมัวเมา ไม่รู้และหรือไม่ยอมรับรู้บาปบุญคุณโทษผิดชอบชั่วดี ไม่รู้และหรือไม่ยอมรับรู้ระเบียบวินัยและกฎหมายของบ้านเมือง จึงปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความขาดสติสัมปชัญญะ ดำเนินชีวิตตนและปฏิบัติต่อผู้อื่นโดยความไม่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมและตามกฎหมายของบ้านเมืองไม่เหมาะสมและไม่บริสุทธิ์และ ด้วยความอยุติธรรมซึ่งย่อมก่อให้เกิดความแตกแยกสามัคคีในสังคมประเทศชาติและก่อให้เกิดความทุกข์เดือดร้อนแก่ทั้งตนเองและผู้อื่นได้มาก ผู้ที่มักสร้างความเดือดร้อนแก่ผู้อื่นนั้น อีกต่อไปก็ตนเองนั่นแหละจะต้องได้รับผลกรรมตามสนองไม่นานเกินรอ และพลอยให้ครอบครัวก็ต้องประสบกับความทุกข์ความเดือดเนื้อร้อนใจตามไปด้วย ผู้ที่มีจิตใจเหี้ยมโหดมักฆ่ามักทำร้ายผู้อื่นย่อมก่อเวร ให้ตัวเองต้องถูกตามล่าตามฆ่าล้างผลาญล้างแค้นกันอีกต่อต่อไป ไม่มีวันจะได้อยู่เย็นเป็นสุขเลย ผลกรรมอันเป็นบาปอกุศลเช่นนี้ก็ยังจะติดตามให้ผลเป็นความทุกข์เดือดร้อนในภพชาติต่อๆไปอีกนับภพนับชาติไม่ถ้วน สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงถึงมูลเหตุแห่งการวิวาทบาดหมางถึงความแตกแยกสามัคคีในหมู่คณะมี6ประการใหญ่มีความย่อว่า 1. เป็นผู้มักโกรธมักผูกโกรธ 2. เป็นผู้ลบหลู่ตีตัวเสมอ 3. เป็นผู้มักริษยามีความตระหนี่ 4. เป็นผู้โอ้อวดมีมารยา 5. เป็นผู้มีความปรารถนาลามก มีความเห็นผิดจากทำนองคลองธรรมและ 6. เป็นผู้ยึดมั่นในความคิดเห็นของตน คือไม่ยืนอยู่บนหลักธรรมคือไม่มั่นคงในหลักธรรมอันพระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว มักถือรั้นคลายได้ยาก พระพุทธดำรัสตรัสมูลเหตุแห่งการวิวาทบาดหมางถึงความแตกสามัคคีในหมู่คณะ6ประการที่กล่าวนั้น หมายถึงว่าบุคคลผู้เป็นเช่นนั้นย่อมไม่เคารพ ไม่ยำเกรงในคุณพระพุทธในคุณพระธรรมและในคุณพระสงฆ์อยู่ คือไม่หนักแน่นในพระพุทธในพระธรรมในพระสงฆ์อยู่ แล้วก็ย่อมไม่กระทำให้บริบูรณ์ในสิกขา คือในการศึกษาอบรมกายวาจาและอบรมใจให้สงบเรียบร้อยดีไม่มีโทษ โดยการปฏิบัติศีลสมาธิ ไม่กระทำให้บริบูรณ์ในการศึกษาอบรมปัญญาโดยการปฏิบัติสมถวิปัสสนาให้เห็นแจ้งรู้แจ้งสภาวธรรม และสัจธรรมตามที่เป็นจริง ให้รู้บาปบุญคุณโทษตามที่เป็นจริง รวมเป็นการไม่ปฏิบัติไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญา ให้เจริญให้บริบูรณ์ถึงอธิศีลคือศีลยิ่งอธิจิตคือจิตยิ่ง และอธิปัญญาคือปัญญาอันยิ่ง อันเป็นทางให้ถึงความเจริญและสันติสุขและถึงมรรคผลนิพพานที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ทั้งปวงและที่เป็นบรมสุขอย่างถาวร เมื่อบุคคลไม่กระทำให้บริบูรณ์ในไตรสิกขาดังกล่าวแล้ว โอกาสที่จะเป็นผู้มักโกรธมักผูกโกรธไว้ เป็นผู้ลบหลู่ตีตนเสมอเป็นผู้มักริษยามีความตระหนี่เป็นผู้โอ้อวดมีมารยาเป็นผู้มีความปรารถนาลามกคือมักใหญ่ไฟสูงเกินจำเป็น มีความเห็นผิดจากทำนองคลองธรรมเป็นมิจฉาทิฏฐิ ผู้ยึดมั่นในความเห็นของตนอย่างผิดๆโดยไม่มีจุดยืนอยู่บนหลักพระธรรมวินัยคือไม่มั่นคงอยู่ในหลักธรรมอันพระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว มักถือรั้นคลายได้ยากเช่นนั้นก็มีโอกาสเป็นได้มากและนี้เองคือมูลเหตุในเหตุแห่งการทะเลาะวิวาทบาดหมางถึงความแตกแยกสามัคคีในหมู่คณะไปตามส่วนแห่งกิเลสตัณหาและความเป็นมิจฉาทิฏฐิ คือความเห็นผิดเป็นชอบที่มีในจิตสันดานนั่นเอง พระพุทธองค์ได้ตรัสถึงโทษแห่งความวิวาทบาดหมางแตกแยกสามัคคีในหมู่คณะว่าเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์สุขแก่ชนหมู่มากเป็นไปเพื่อความพินาศแห่งชนหมู่มากและว่าเป็นไปเพื่อความทุกข์เดือดร้อนแก่ทั้งเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายอีกด้วย แล้วพระพุทธองค์จึงได้ตรัสวิธีปฏิบัติเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาความแตกแยกสามัคคีเช่นนี้ไว้อีกด้วยว่า ผู้มีอายุทั้งหลาย ถ้าพวกท่านจะพิจารณาเห็นมูลเหตุแห่งความวิวาทเห็นปานดังนี้ ทั้งภายในและภายนอก พึงพยายามที่จะละมูลเหตุแห่งความวิวาทอันเลวทรามเช่นนั้นเสีย ผู้มีอายุทั้งหลายถ้าพิจารณาไม่เห็นมูลเหตุแห่งความวิวาทเห็นปานดังนี้ทั้งภายในและภายนอก ก็พึงปฏิบัติเพื่อไม่ให้มีมูลเหตุแห่งความวิวาทบาดหมางอันเลวทรามเช่นนั้นอีกต่อไป เมื่อพยายามได้เช่นนี้ย่อมจะละมูลเหตุแห่งความวิวาทบาดหมางอันเลวทรามเช่นนี้เสียได้ เมื่อปฏิบัติได้เช่นนี้มูลเหตุแห่งความวิวาทอันเลวทรามเช่นนั้น ย่อมจะไม่มีได้อีกต่อไป พระพุทธดำรัสนี้ได้ตรัสแสดงถึงวิธีปฏิบัติเพื่อป้องกันและทั้งเพื่อแก้ไขปัญหาการทะเลาะวิวาทความแตกแยกสามัคคีในหมู่คณะให้ระงับไปว่าพึงพิจารณาเหตุในเหตุไปถึงต้นเหตุแห่งความวิวาทบาดหมางทั้งภายในและภายนอก แล้วพึงพยายามละมูลเหตุเหล่านั้นเสีย แม้เมื่อมูลเหตุเหล่านี้ระงับไปแล้วก็ตาม ก็ยังพึงจะต้องพิจารณามูลเหตุในเหตุเหล่านี้อีกแล้วพึงปฏิบัติเพื่อมิให้มูลเหตุแห่งความวิวาทบาดหมางอันเลวทรามนั้นเกิดขึ้นได้อีก นอกจากนี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังได้ตรัสหลักธรรมเพื่อเสริมสร้างความสามัคคีปรองดองสมานฉันท์และความพร้อมเพรียงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของหมู่คณะ โดยเป็นคุณเครื่องทำให้ผู้ประพฤติปฏิบัติตามให้เป็นที่รักที่เคารพของผู้อื่นเป็นไปเพื่อความสงเคราะห์อนุเคราะห์แก่กันและกันให้ระลึกถึงกันและเป็นไปเพื่อความไม่วิวาทบาดหมางกันชื่อว่าสารานิยธรรม6ซึ่งพระพุทธองค์ได้ตรัสสอนพระภิกษุทั้งหลายไว้ดังต่อไปนี้ 1. เข้าไปตั้งกายกรรมประกอบด้วยเมตตาในเพื่อนสหพรหมจารีทั้งหลายทั้งต่อหน้าและลับหลัง 2. เข้าไปตั้งวจีกรรมประกอบด้วยเมตตา ในเพื่อนสหพรหมจารีทั้งหลายทั้งต่อหน้าและลับหลัง และ 3. เข้าไปตั้งมโนกรรมประกอบด้วยเมตตาในเพื่อนสหพรหมจารีทั้งหลายทั้งต่อหน้าและลับหลัง หลักธรรม ปฏิบัติ3ข้อแรกนี้หมายความว่า ให้พระภิกษุและหรือหมู่ชนทั้งหลายที่อยู่ร่วมกันในสังคม ปฏิบัติต่อเพื่อนภิกษุสามเณรซึ่งเป็นเพื่อนสหพรหมจารีคือผู้ประพฤติพรหมจรรย์ด้วยกัน และทั้งปฏิบัติต่อกันในระหว่างหมู่ชนทั้งหลาย ด้วยจิตเมตตาทั้งต่อหน้าและลับหลังได้แก่ขวนขวายช่วยในธุรกิจ ของเพื่อนสหพรหมจารีหรือในระหว่างบุคคลที่อยู่ร่วมกันในสังคมในประเทศชาติเดียวกันด้วยจิตใจเอื้ออาทรต่อกันด้วยความเข้าใจเห็นอกเห็นใจกัน และด้วยความปรารถนาดีต่อกันคือด้วยความรักปรารถนาเพื่อนสหพรหมจารีและเพื่อนร่วมชาติร่วมประเทศเดียวกันให้อยู่เย็นเป็นสุข หรือให้พ้นทุกข์ได้แก่ช่วยพยาบาลภิกษุหรือบุคคลผู้เจ็บไข้ได้ป่วย หรือด้วยการให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์และหรือด้วยความเอื้ออาทรคิดปรารถนาแต่สิ่งที่จะเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่กันและกันดังนี้เป็นต้น ข้อที่สี่ลาภอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งประกอบด้วยธรรม ได้มาแล้วโดยธรรมโดยที่สุดแม้เพียงอาหารในบาตรก็ไม่หวงกันด้วยลาภเห็นป่านนั้น แบ่งปันกันกับเพื่อนสหพรหมจารีทั้งหลายผู้มีศีล ข้อนี้ก็ทรงสั่งสอนให้พระภิกษุหรือสาธุชนผู้อยู่ร่วมกันในสังคมประเทศชาติเดียวกัน ให้รู้จักแบ่งปันลาภผลที่ตนได้มาโดยชอบธรรมให้แก่กันและกันไม่หวงแหนไว้บริโภคใช้สอยจำเพาะตนแต่ผู้เดียว ข้อ 5 ศีลอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยศีลเป็นไทยอันวิญญูชนสรรเสริญ ไม่เกี่ยวด้วยตัณหาและทิฏฐิเป็นศีลที่เป็นไปเพื่อสมาธิ ภิกษุเป็นผู้ถึงความเป็นผู้เสมอกันโดยศีลในศีลเห็นปานนั้น กับเพื่อนสหพรหมจารีหรือในหมู่ชนทั้งหลายทั้งต่อหน้าและลับหลัง สารานิยธรรมข้อที่5นี้ พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงข้อปฏิบัติที่จะให้เกิดความสามัคคีปรองดองกันในระหว่างเพื่อนสหพรหมจารีและเพื่อนมนุษย์ผู้อยู่ร่วมกันในสังคมอันจะยังความสันติสุขให้เกิดมีและให้เจริญขึ้นได้อย่างแท้จริงนั้น คือความเป็นผู้มีศีลที่บริสุทธิ์สมบูรณ์เสมอกันชื่อว่าศีลสามัญญตา ทั้งต่อหน้าและลับหลัง พระภิกษุก็ทรงศีลบริสุทธิ์สมบูรณ์ตามส่วนของพระภิกษุ สามเณรก็มีศีลสมบูรณ์ บริสุทธิ์สมบูรณ์ตามส่วนของสามเณรแม้อุบาสกอุบาสิกาสาธุชนทั้งหลายก็มีศีลบริสุทธิ์สมบูรณ์ตามส่วนของอุบาสกอุบาสิกาและสาธุชนทั้งหลายดังนี้เป็นต้น ถ้าในหมู่คณะผู้ประพฤติพรหมจารีด้วยกันก็ดีหรือในหมู่ชนในสังคมในประเทศชาติเดียวกันก็ดี มีผู้ทุศีลอยู่ร่วมกับหมู่คณะมากเพียงไรคือมีผู้ประพฤติผิดศีลผิดธรรมมากเพียงไรย่อมก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่สังคมหรือหมู่คณะได้มาก และย่อมเป็นที่รังเกียจของผู้มีศีลมากเพียงนั้น และโดยเหตุนี้ความแตกร้าวก็จะเกิดมีขึ้นได้มากเพราะเหตุนั้น ศีลสามัญญตาคือความเป็นผู้มี เสมอกันในศีลที่บริสุทธิ์และสมบูรณ์เสมอกันจึงเป็นข้อปฏิบัติที่สำคัญในการอยู่ร่วมกันด้วยความสามัคคี อันยังให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขในหมู่พระภิกษุและในหมู่สาธุชนคนดีทุกหมู่เหล่าที่อยู่ในสังคมประเทศชาติอย่างมั่นคงได้ ข้อที่ 6 ทิฏฐิอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งประเสริฐเป็นเครื่องนำสัตว์ออกจากทุกข์ย่อมนำออกเพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบแก่ผู้กระทำทิฏฐินั้น ภิกษุถึงความเป็นผู้เสมอกันโดยทิฏฐิเห็นปานดังนั้นกับเพื่อนสหพรหมจารีทั้งหลายทั้งต่อหน้าและลับหลังหมายความว่าในสังคมประเทศชาติใด มีผู้ที่เป็นสัมมาทิฏฐิคือมีความเห็นชอบรู้บาปบุญคุณโทษตามที่เป็นจริงมากเพียงไร สามัคคีธรรมก็เกิดมากเพียงนั้นและสาธุชนคนดีก็อยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขมากเพียงนั้น แต่ถ้าประเทศชาติใดสังคมใดมีบุคคลผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิเห็นผิดเป็นชอบอยู่ร่วมกันมากเพียงไรย่อมก่อให้เกิดความทุกข์เดือดร้อน และแตกแยกสามัคคีในระหว่างบุคคลในสังคมเดียวกันได้มากเพียงนั้น สารานิยธรรมข้อที่6นี้พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงข้อปฏิบัติที่จะให้เกิดความสามัคคีปรองดองกันไม่ทะเลาะวิวาทบาดหมางกันในระหว่างเพื่อนสหพรหมจารีและประชาชนผู้อยู่ร่วมกันในสังคมและในประเทศชาติเดียวกันอันจะยังความสันติสุขให้เกิดมีอย่างมั่นคงแท้จริงได้อีกประการหนึ่งคือความเป็นผู้มีทิฏฐิ คือความเห็นซึ่งประเสริฐหมายถึง สัมมาทิฏฐิอันจะนำไปสู่ความพ้นทุกข์โดยชอบเสมอกัน กล่าวคือสอดคล้องกันไม่ขัดแย้งกัน ถึงขั้นทะเลาะวิวาทบาดหมางกันนี้ชื่อว่าทิฏฐิสามัญญตา จริงอยู่มนุษย์ย่อมมีความเห็นแตกต่างกันได้ แต่จะต้องไม่รุนแรงถึงความวิวาทบาดหมางกันรบราฆ่าฟันกันเพราะมีความเห็นผิดกัน นี้คือหลักธรรมปฏิบัติชื่อว่าสารานิยธรรม6ที่ชาวโลกรู้จักกันว่าหลักความเอื้ออาทรต่อกันดังพระพุทธองค์ได้ตรัสว่าเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกถึงเป็นเครื่องกระทำให้เป็นที่รักเป็นเครื่องกระทำให้เป็นที่เคารพเป็นไปเพื่อความสงเคราะห์เพื่อความไม่วิวาทเพื่อความพร้อมเพรียงเพื่อความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของหมู่คณะอันยังให้เกิดความเจริญสันติสุขของหมู่คณะสาธุชนพึงเอาใจใส่นำมาใช้ในการดำเนินชีวิตในการประกอบกิจการงานร่วมกันและปฏิบัติต่อกันเพื่อให้เกิดความสามัคคีปรองดองกันอันจะเป็นเหตุปัจจัย ให้เกิดประโยชน์สุขร่วมกันของสังคมของหมู่คณะน้อยใหญ่ทั้งปวงเหตุนั้น ผู้ปรารถนาความเจริญและสันติสุขในการดำเนินชีวิต และในการดำเนินกิจการงานร่วมกันโดยธรรมจึงพึงศึกษาและปฏิบัติอบรมกายวาจาและจิตใจของตน ให้สงบเรียบร้อยดีไม่มีโทษ อบรมปัญญาของตนให้เห็นแจ้งรู้แจ้งในสภาวธรรม และอริยสัจธรรมตามที่เป็นจริง ให้รู้บาปบุญคุณโทษให้รู้สิ่งที่เป็นแก่นสารสาระประโยชน์และที่ไม่ใช่แก่นสารสาระประโยชน์ของชีวิตตามที่เป็นจริง ให้รู้ทางเจริญทางเสื่อมแห่งชีวิตตามที่เป็นจริงก็จะรู้ข้อที่ควรยึดถือเป็นหลักปฏิบัติรู้ข้อที่ควรเลิกละ รู้สิ่งที่ควรปล่อยวาง ได้แก่รู้จักลดมานะละทิฏฐิไม่แข็งข้อต่อกัน และรู้ข้อที่ควรปฏิบัติต่อกันด้วยดีและรู้จักการอภัยให้แก่กันไม่ถือโทษโกรธกันอันจะเป็นเครื่องปลูกฝังสมัครสมานความสามัคคีให้เกิดความรักนับถือกัน ให้เกิดความสามัคคีปรองดองเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพื่อความเจริญและสันติสุขของทุกคนที่อยู่ร่วมกันในสังคม ก่อนยุติปาฐกถาธรรมนี้อาตมาภาพขอ ชาวไทยทั้งปวงตั้งสัตยาธิฐาน ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงได้โปรดดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์จงมีพระชนมายุยิ่งยืนนานเกษมสำราญในไอศูนย์สิริราชสมบัติ ทรงแผ่พระบารมีปกป้องพระสกนิกรชาวไทยทั้งปวงให้อยู่เย็นเป็นสุขตลอดกาลนานเทอญเจริญพร